หุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะครับเรียกเป็นนักวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ Liberator นะครับวันนี้แนะนำมาสองตัวนะครับเช่นเดิมนั่นคือตัวของ Advance นะครับคุณอภิวัฒน์ว่าแหม่รูปแบบของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่าย่อในขาขึ้นนะครับให้แนวรับที่สองร้อยสิบบาทนะครับแนวรับถัดไปที่สองร้อยหกบาทส่วนแนวต้านอยู่ที่สองร้อยสิบห้าบาทถ้าเกิดผ่านมาเจอกันต้านหน้าที่สองร้อยสิบเก้าบาทนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ราคาหุ้นของ Advance ถือว่าแหมจะมีการซื้อกันที่หนาแน่นนะครับในส่วนของแซปตัวที่สองนะครับที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนะครับในตัวของ เอ็ม ที ซี นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่ากำลังฟื้นตัวนะกำลังฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่สามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์แนวรับไปที่สามสิบเจ็ดบาทส่วนแนวต้านนะอยู่ที่สี่สิบเอ็ดบาทต้านถัดไปอยู่ที่สี่สิบสองบาทนะครับเรียกว่าแหมพอฟังแบบว่าสองแซบกันไปแล้วว่าทั้ง Advance ทั้ง เอ็ม ที ซี นะอย่าลืมศึกษานะครับหรือว่าไปดูที่ว่าเอ๊ะว่าในเชิงของพื้นฐานเป็นอย่างไรหรือว่าอ่ะแต่อย่างน้อยคือเราเล่นเทคนิคด้วยเราก็ต้องมีความรู้เรื่องของพื้นฐานด้วยก็ไม่เสียหลายแต่ประการใดนะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE กับช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม รวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียอื่นไม่ว่าจะเป็นตัวของ TikTok นะครับเอ่อเว็บไซต์ HOONINSIDE นะครับหรือว่าหรือว่าหรือว่าทางทางทาง YouTube นะครับหรือว่ามีแบบว่าจัดตรงจัดเต็มเลยทีเดียวได้ว่ามากันแบบว่าครบเครื่องนะทุกแพลตฟอร์มนะครับไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพต่อไปนะฝากที่สำคัญคืออย่าลืมติดตามข่าวสารแบบเรียลไทม์ทางเว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม